ในส่วนของอีกสเปคหนึ่งที่น่าสนใจ CPU Intel การ์ดจอ เอ เอ็ม ดี ดังนั้นเครื่องนี้เนี่ย สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ราคารับเองทั้ง สี่ สาขา สองหมื่นหนึ่งพัน นะ แล้วเอาความแรงเหมือนเทียบ Performance กับราคานะ ไม่มีใครทำได้ดีเท่าตัวนี้นะ ผมบอกเลย เพราะว่า หนึ่ง เลยคือ CPU เนี่ย เป็น ไอ สาม เจ็ดสิบสอง สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสาม แล้วก็ Cache สิบเจ็ด เมก แล้วก็ตัวการ์ดจอ นี่คือ RX หกพันหกร้อย ถึงแม้ไม่มี ดี แอล เอส เอส มันยังคงจะมี เอฟ เอส อาร์ และความแรงของมันนั้นแรงกว่า rtx สองศูนย์หกศูนย์ Warzone ผมดูทรงแล้ว Quality ตรงนี้เป็น Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ครับ ตรงนี้รู้สึกว่าสุดหรือเปล่าครับสุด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  ไม่ได้เปิด Ray Tracing นะ ไปได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม นี่มัน ทู เค ก็ได้นี่หว่าแล้วเสือนะ Warzone เลยนะเว้ย Quality Warzone โอ้โห หนึ่งร้อยสามสิบ เงี้ย ต่อไปครับ FiveM ครับ ประเทศ Family City ครับ Full เอช ดี นะครับ เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ เป็น on เอ็ม เอส เอ ผมเปิด เอ เอ็กซ์ ทู ก็ได้ สุดทุกดอกว่ะ Very High อยู่ที่บ้านคนเดียว หนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรม เอาดีๆอุ้ยมันทำได้ดีจังวะดีเวอร์ ดีแบบดีกว่าที่คิดเยอะมากๆเลยนะ ที่ผมคิดไว้นะ เนี่ย แปดสิบแปด เก้าสิบ เฟรมตรงนี้แปดสิบหก เฟรม แปดสิบ เก้าสิบ เฟรม Marvel Spider-Man ครับ Full เอช ดี นะครับ เปิด เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง ที่ balance นะครับ กราฟิกปรับสุด Very High นะ ไม่เปิด Ray นะครับ frame rate ขณะปิด Ray แล้วเนี่ย ดูเฟรมนี้น่าเกลียดมาก หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสาม โอ้ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม โอ้โห แม่งสวรรค์เลยว่ะ เอาตรงๆนะครับ ต่อไป Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด เป็น Full เอช ดี ครับ แล้วเปิด เอฟ เอส อาร์ เป็น Ultra Quality คือเน้นที่คุณภาพสูงสุดนะ ที่เหลือปรับ High ทั้งหมด เอ้ย มันได้เท่านี้นี่ Cyberpunk เลยนะ frame rate ตรงนี้ แปดสิบ เฟรม แปดสิบสี่ เฟรม เล่นได้ไหม เล่นได้ Valo ครับ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะ ปรับสุด สาม สี่ ห้า สามร้อยห้าสิบ สาม สาม หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ ตรงนี้ เบื้องต้นนะคร่าวๆพอนะ นี่คือ Valorant ครับ อ่ะ ต่อไป Forza Horizon ห้า ครับ Full เอช ดี ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณแปดสิบ ครับ ปรับ Ultra โอ้โห Forza Horizon ห้า ปรับ Ultra เก้าสิบ เฟรมครับ อุ้ย ร้อย เฟรม ไม่แย่นะ ปรับ Ultra นะ โอ้ย ก็ ก็โอเคนะ Forza Horizon ห้า ได้ขนาดนี้ก็ไม่แย่หรือเปล่าฮะ Overwatch ทู ครับ Full เอช ดี นะ Quality นี่คือ Ultra นะ เฮ้ย เป็นไม่ใช่ หนึ่งร้อยแปดสิบ มัน สองร้อยห้าสิบ เอาดีๆ โอ้โห เล่นได้ว่ะ มึงเจอกูนี่ มึงเจอกูนี่ กูอย่างมั่วซั่วเลยอ่ะโคตรซุยกุยโคตรมั่วซั่วเลยมั่วบ้านงานที่ผายเลยกูยิงอะไรอยู่เนี่ยสองร้อยกว่าเฟรมฮะต่อไปครับ Red Dead Redemption สองท่านผู้ชมฮะ Full เอช ดี ครับ Texture Ultra เอ็กซ์ โฟร์ High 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 เปิด เอฟ เอส อาร์ สองจุดศูนย์ ที่ balance นะ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหก เฟรมขอขอแบบอย่างนี้นะ คงแบบถ้าเข้าเมืองอะไรอาจจะตกประมาณสักแปดสิบ เฟรม เจ็ดสิบ เฟรม ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมให้ผมว่าผ่านนะ Uncharted สี่ ฮะ Display เป็น Full เอช ดี นะ Advanced Graphic นี่คือปรับสุด ก็ถือว่า อุ้ยทำได้ดีนะ ดีเลยอะ่ะ เห็นปะเก้าสิบ เฟรมประมาณนี้ ปรับสุดนะครับ ผมแจ้งก่อน เนี่ยประมาณนี้ครับ Uncharted สี่ God of War Setting โอ้โห Ultra ว่ะ Display Full เอช ดี ครับ เปิด เอฟ เอส อาร์ สองจุดศูนย์ ที่ balance ครับ ก็ก็โอเคไม่ใช่หรอ เปิด เอฟ เอส อาร์ คือบางเกมอ่ะจะปรับสุดต้องเปิด เอฟ เอส อาร์ ช่วย แต่ว่าเกมที่เปิด เอฟ เอส อาร์ นี่คือเกมที่แบบหนักชิบหายแล้วนะ คืออย่าง God of War นี่คือเกมหนักมาก SCUM ครับ Full เอช ดี นะ ปรับ Epic นะ เปิด เอฟ เอส อาร์ ที่ balance แปดสิบแปด เฟรม เก้าสิบ เฟรม ผมบอกแล้วว่าถ้ามันทำได้ดีนะ หกสิบแปด เฟรมทำได้ดีนะ ถ้าในงบของมันนะนะ ถือว่า สองหมื่นหนึ่งพัน นี่แบบอือหือโอเคแล้วอะประมาณนี้ CPU จะเป็น Intel Core ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ Mainboard เป็น เอ็ม เอส ไอ Pro เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม อี ดี ดี อาร์ โฟร์ ครับ ชิปเซ็ตเป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ ตรงนี้ แรมเหมือนเดิมนะ Corsair Vengeance แอล พี เอ็กซ์ สิบหก กิก บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์จาก Corsair Vengeance แอล พี เอ็กซ์ แล้วก็ตัวการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี Radeon RX หกพันหกร้อย Max ทู เอ็กซ์ จาก เอ็ม เอส ไอ ครับ การันตีเล่นเกมที่ Full เอช ดี ได้เห็นปะ แรม แปด กิก พี ซี ไอ สี่จุดศูนย์ Max ทู เอ็กซ์ Power Supply ครับ Aerocool United Power หกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus ตรงนี้ Hikvision อี สามพัน ตรงนี้ สองร้อยห้าสิบหก กิกตัวเริ่มต้น Read Speed สามพันห้าร้อย เมกประกัน ห้า ปีนะครับ เคส Dark Flash ดี เค หนึ่งห้าหนึ่ง ข้างในตรงนี้นะครับ ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ RAM Corsair และข้างล่างครับ RX หกพันหกร้อย จาก เอ็ม เอส ไอ ครับ ซี พี ยู Z มาเลยครับ ไอ สาม สองร้อย เอฟ เนี่ยเป็นตัวพระเอกของเราอยู่แล้วเนาะ Alder Lake นะครับ เจ็ดสิบสอง นะครับ cache รวมกันเนี่ย สิบเจ็ด เมก สี่ Core แปด Thread Mainboard เอ็ม เอส ไอ Pro เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม อี ดี ดี อาร์ โฟร์ Memory สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ แล้วใส่ สอง ตัวกลายเป็น Dual Channel RAM จาก Corsair Chip Micron Graphic เป็น เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย จาก เอ็ม เอส ไอ เช่นเดียวกัน เจ็ด นาโนเมตร พี พี ที หนึ่งร้อย วัตต์เอง กินไฟไม่เยอะ RAM แปด กิก จี ดี อาร์ หก จาก Micron Clock สูง สองจุดสี่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ให้ผล test เป็นตัวตัดสินครับ แล้วผมถือว่ามันทำได้ดีครับเมื่อเปรียบเทียบกับราคา ลาไปก่อนฮะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า มีความสุขมากครับ สวัสดีครับ